ครับสวัสดีครับก็พ้อกันกับ บ่าวอุบลอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมพามาที่วัดภูจันแดงตำบลหนามแท่งเนาะครับเนาะอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลคือเก่าครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม
อันนี้นะครับจะเป็น พระอุโบสถแก้วนะครับ ผู้ใดมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขึ้นมาพี้เลยครับ เจ้าอาวาสเพิ่นจะอยู่ ข้างในนะครับ เนาะ ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราย่างขึ้นไป ไปกราบ พระเจ้าใหญ่เนาะครับเนาะไปกราบพระประธานนะครับ เราก็จะลอด คือว่าลอดท้องพญานาคนะครับขึ้นไปก็ลอดลงมาก็ลอดคือกันนะครับ ขึ้นไปรวยขึ้นลงมาสำเร็จ นะครับ นะครับ ถ้าผู้ใดอยากรวยอยากสำเร็จนะครับก็ ขึ้นไปย่างลอด ท้องพญานาคนะครับ นะครับ หายโศกหายโรคหายภัยอยู่นี่เบิดเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศอีก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคเหมือนกันนะครับ ทั้งพญานาค ทั้งเทพนะครับ มีทั้งพญานาคทั้งเทพนะครับ ครูบาอาจารย์หลายๆองค์เนาะครับเนาะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็น เคิ่นว่าลานเทพ นะครับลานเทพเนาะ ก็จะมีหลายครับมีหลาย มีพระพิฆเนศนะครับมีพระพิฆเนศนะครับ มี พระอีหยังล่ะทั้งจีนเพิ่นทั้งอันนี้เพิ่นนะครับทั้งพราหมณ์เพิ่นเนาะ ผมก็บ่อันนี้บ่รู้จักคือกัน นะครับ ที่ว่าเพิ่นเป็นรูปองค์อ้วนๆถือ ถุงเงินถุงหยังนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็น พระ ศิวะนะครับเป็นพระศิวะ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระแม่ ธรณีนะครับเนาะ นะครับก็จะมี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ ศาลาอีกศาลาหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะเป็นพญานาคนะครับ ล้อมนะครับ ล้อมศาลานะครับ แล้วก็จะมี ผมบ่มั่นใจว่าเป็นรูปของฤาษีบ่ครับ หรืออิหยังบ่ครับ นะครับ ก็จะมีนั่งอยู่นี่ล้อมเลยครับ ล้อมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในศาลาก็จะมีหลวงพ่อโสธรนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับเนาะ ฝั่งขวามือก็เป็นปางนาคปกคือกันครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ผมบ่มั่นใจนะครับ ว่าเป็นอิหยังนะครับ ตรงนี้ สาธุ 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 นะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ อาจจะเป็นเหล็กไหล ขี้เหล็กไหลบ่ หรือเป็นอีหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ ก็มองทางนี้อาจจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเศียร ข้างบนก็จะเป็นเหมือนพญานาคเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นรูปหน้านะครับ เป็นรูปหน้าเป็นหัวนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโตเพิ่นนะครับ นี่องค์นี้จังชัดครับ องค์นี้ก็จะชัดแน่ นี่ก็จะเป็นแขน เป็นแขนลงมานะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ สวยงาม สาธุ สาธุนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นพญายมราชนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ก็จะเป็นพญายมราชนะครับเนาะ ด้านตัวนี้ก็จะเป็นรูปของเพิ่นนะครับ นะครับ นะครับ เราเห็นบรรยากาศข้างบนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนถ้ำละกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดงามบ่นะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือลงมาบ่ทันได้ เขาเรียกว่าหยัง บ่ทันได้ลงไปข้างล่างนะครับ เฮาก็มาแวะนะครับ กราบไหว้นะครับ อีกหม่องหนึ่งนะครับ เป็นลาน เอิ้นว่าเป็นลานเทพอีกหม่องหนึ่งนะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นองค์เทพนะครับ องค์เทพพระบุตรนะครับ นาคราชนะครับ ตัวนี้ บาดนี้ถัดมาก็จะเป็นองค์พระเกศเทพนพเคราะห์นะครับ ผู้ใดจะมาแบบสะเดาะเคราะห์สะเดาะหยังกะแนะนำองค์นี้เลยครับ นะครับ องค์นี้คือปู่ใหญ่นะครับ ปู่ใหญ่ราชาแห่งนาคนะครับ แห่งนาค เหยะ เหยะตะ วิรูปักโข อันนี้ปู่วิรูปักโขนะครับ นี่นะครับนะ งามแฮงนะครับ มีเก้าเศียรนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นปู่ศรีสุโธนะครับ ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าปทุมมานะครับเนาะ สาธุสาธุ นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือปู่บดินทร์นาคราชนะครับ ปู่บดินทร์นาคราชนะครับ สาธุสาธุ นะครับ ปู่อนันตนาคราชนะครับ นี่นะครับ สาธุสาธุครับ อันนี้คือเจ้าย่าอุสานาคินีนะครับ สวยงามมากนะครับ สาธุครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พ่อปู่ฤาษี นะครับ นี่นะครับ นี่คือพ่อปู่ฤาษี นะครับ ผมก็จำพระนามท่านไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยบอกเฮ้ยขอเอ่ยชื่อละกันย่านเอ่ยชื่อผิดนะครับเนาะ นะครับ ฝั่งนี้ก็ จะมีนะครับ โอ้หลายแห่งครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พญานาคอีกเช่นกันนะครับ เป็นพญานาคเช่นกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น พระปางเปิดโลกนะครับ พระปางเปิดโลก น่าจะสูงประมาณ 1 2 3 4 5น่าจะประมาณ5 เมตรนะครับ สูงประมาณ5 เมตรครับ นะครับ ก็จะมีคาถาบูชานะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นสมเด็จองค์ปฐม นะครับ สมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิน่าจะใช่ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ถ้าผิด พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปู่พญานาคเช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ เจ้าแม่ นะครับ เจ้าแม่นา พญานาคนะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาออกไปดู ด้านนอกอีกสถานที่หนึ่ง นะครับ น่าจะเป็น เทวดานะครับ นี่นะครับ นะครับ สวัสดี สาธุครับ สาธุนะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตากับยายนะครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เนาะ ศาลตายายนะครับ นี่ครับ นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทวดานะครับ เทวดานะครับ นะครับ ผมขอเรียกว่าลาน เขาเรียกว่าอะไร ลานเทวดาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วกันนะครับ เป็นลานเทวดาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นลานอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเทวดา โห เยอะมากครับ นู่นฮะ เห็นไหมครับ เยอะมากครับ เยอะมากเลยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นสมเด็จโตนะครับ น่าจะใช่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ก็ถามว่าเสร็จหรือยัง ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นมานะครับ ทางขึ้นมานะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างครับ
ครับผม มานี่เฮากะมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ มาถึงด้านล่างแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศนะครับ ด้านล่างเนาะครับเนาะ
นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสระน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ทางเข้าวัดมานะครับ นี่ ตรงนี้ ทางเข้าวัดมานี่นะครับ ถ้าเฮาสิขึ้นไปอุโบสถแก้วนะครับ เฮาก็จะขึ้นไปทางนี้นะครับ เลียบน้ำไปเลยครับ ขึ้นไปข้างบนพุ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านล่างนะครับ ผมจะมาพามาเบิ่งด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้น้ำไหลตลอดเป็นคลองน้ำนะครับ นะครับ นี่ชิบ เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ เป็นผานะครับ เป็นผา เป็นถ้ำนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นถ้ำตรงนี้ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง นะครับ ก็จะเป็นผาจังซี้เลยครับพี่น้อง เป็นเหมือนชะงอก เคลื่อนอย่างไรชะงอกหินออกมานะครับ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นซอกลงเข้าไปนะครับ นี่นะครับเป็นซอกเข้าไป สาธุสาธุ นี่นะครับเปิด คลังสมบัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นคลังสมบัติก่อน นะครับ คลังสมบัติอยู่ณบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขอเปิดคลังสมบัติก่อน นะครับ
ครับผมเมื่อกี้ก็ เปิดคลังสมบัติมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เปิดคลังสม ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าผม อยู่คนเดียวนะครับไม่สะดวก ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ วันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไป มาดูกันว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอีก นะครับ รอติดตามกันเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับท่านไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ บ่าวอุบลด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย